สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมเลย วันนี้เราจะพามาเจอกับรถครอบครัวนั่นเองนะคะ กับคันนี้เลยคุณลูกค้า คันนี้นะคะเป็น Ford Everest 2.0 Bi Turbo รุ่นท็อปหลังคาซันรูฟมาในปี 2019 นั่นเอง ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถที่ใช้น้อยไปเพียงแค่ประมาณ 70,000 กิโลเมตร มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ ตัวรถเนี่ยติดสีเดิมๆเลย และคันนี้นะคะก็เป็นรถบ้านมือเดียวนั่นเองเนาะ แล้วก็จะได้ยางใหม่นะคะ แล้วก็แม็กของ Ford Everest โฉมใหม่ด้วยนั่นเองเลยนะ ตัวรถนะคะเป็นรถยนต์สีดำแบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ตัวรถก็ติดเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวล้ออัลลอยของเรากันบ้างนะคะ ว่าการที่เราเปลี่ยนแม็กเป็นสเปคแท้ก็คือลายแม็กที่คุณลูกค้าเห็นตอนนี้นะคะ เป็นล้ออัลลอยสเปคของ Ford Everest ตัวโฉมปัจจุบันนั่นเองเนาะพอเป็นโฉมปัจจุบันเนี่ยเราพอเปลี่ยนแม็กตัวนี้มาเนี่ยมันจะดีตรงที่มันเป็นล้ออัลลอยสเปคแท้จากศูนย์พอเป็นล้ออัลลอยสเปคแท้จากศูนย์เนี่ยเวลาขับความเร็วสูงๆมันจะไม่สั่นพวงมาลัยไม่แกว่งนะคะ อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่ง แล้วก็ยางใหม่ที่ติดมากับตัวแม็กเนี่ยก็คือ ตอนที่เราไปซื้อตอนที่ลูกค้าเขาไปซื้อแม็กตัวนี้มาเนี่ยมันเป็นยางกับแม็กที่ถอดมาจากรถป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงฟอร์ดเขาก็เลยซื้อมาครบชุดเลย ซึ่งยางเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนเขาออกรถป้ายแดงมาเขาก็มาถอดออกเลย แล้วลูกค้าท่านนี้ก็ไปซื้อมาใส่เลยนั่นเองนะคะ ซึ่งยางเนี่ยเป็นปี 2021 นั่นเองนะคะ ดอกก็ยังเต็มๆอยู่เลยนะคุณลูกค้าตามที่กล้องกำลังจับอยู่เลยนั่นเองเนาะ สวยงามมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ได้ยางใหม่ด้วย แล้วก็แม็กก็ได้เป็นแม็กของ Ford โฉมใหม่นะคะทำให้รถคันนี้ดูภายนอกก็คือดูมีความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ คิ้วกันศาสตร์ของเราก็มาครบหมดแล้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์ของเรามาครบหมดแล้ว แล้วก็ นี่เลยนะคะ นี่เลยคิ้วกันศาสตร์ของเรามาครบหมดแล้ว แล้วก็มาดูในส่วนของตัวถังกันบ้างเนาะตัวถังแล้วก็ด้านหน้าเนาะตัวถังเนี้ยก็เดิมๆเลยนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งคัน รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเลยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้ว เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะ รถใช้ไปเพียงแค่ 70,000 กิโลเมตร แล้วก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของตัว Book Service กันบ้างคุณลูกค้า Book Service ก็คือมีการเข้าศูนย์นะคะโฉมนี้เนี่ยเขาจะมีฟรีค่าแรงเช็คระยะให้ที่ 5 ปีนั่นเองเนาะ หรือ 75,000 นะคะก็รับประกัน 3 ปีแสนโลเนาะ warranty ศูนย์ฟอร์ดเขานะคะ แล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์ เดี๋ยวหญิงเปิดให้ดูนะ นี่มีทุกระยะเลยนะคะ มีทุกระยะเลย ปกติ Ford เนี่ยเขาจะเข้าโดยประมาณ 15,000 นะคะ แต่อันนี้เขา 11,000 28,000 43,000 59,000 นะคะ แล้วก็ 78,000 นั่นเองนะคะ ประวัติชัดเจนมากๆ คุณลูกค้าเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ ข้อดีของรถที่เวลาซื้อมาเป็นมือสองแล้วลูกค้าดูแลผ่านศูนย์มาเนี่ยทำให้เราทราบประวัตินะคะ ทราบประวัติของรถคันนั้น เวลาเราซื้อไปเนี่ยก็เลยทำให้รถคันที่เราซื้อไปเนี่ยดูแลรักษาง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวถาดวางเท้าเนี่ยก็คือเป็นอย่างดีเลย เข้ารูปทั้งคันเลยนะคะ เป็นอย่างดีมา ก็อันนี้ก็แถมให้กับคุณลูกค้าไปด้วยเลยนั่นเองนะคะ คันนี้ก็แถมให้กับคุณลูกค้าไปด้วยเลยนั่นเอง นี่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกันบ้าง เรามาดูตอนหลังกันบ้างนะคะ คันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะ ถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่าสีเดิมทุกชิ้นคุณลูกค้า นอกจากประสบการณ์ของเฮียนะคะ ที่ทำรถมาเกือบ 20 ประมาณคร่าวๆเนาะประมาณ 27-28 ปีแล้ว เดี๋ยวนี้เฮียเขาก็ยังใช้เครื่องมือด้วยนะคะ เครื่องมือในการแบบว่า เครื่องมือในการตรวจวัดค่าสีนะคะว่าสีตรงนี้ต้องตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
เตะตรงยางอะไหล่ตรงกลางยาง
ซึ่ง ฟอร์ดจริงๆคันนี้มันสามารถเตะได้นะคุณลูกค้านี่ แต่หญิงอะชอบหาจุดไม่เจอนะคะ
เตะตรงยางอะไหล่อะ
เพราะว่า
เตะไปตรงกลางยางอะไหล่
คือต้องบอกงี้ก่อนว่าหญิงอาจจะชอบสับสนระหว่าง Ford Everest กับ Pajero
เตะไปร่มอยู่มุมซ้ายขวา
ถ้า Pajero รู้สึกจะอยู่มุมซ้ายขวา Ford เนี่ยรู้สึกจะอยู่ช่วงกลางๆนะคะ น่าจะอยู่แถวแถว ยางอะไหล่เพราะว่าเมื่อกี้หญิงเตะไปแถวช่วงยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเราลองเตะให้มันปิดอีกทีนึง
กุญแจอยู่ใกล้ๆเรากุญแจไม่กุญแจนั่นแหละ
หรือว่ากุญแจนะ อันนี้ได้2จุดนะคุณลูกค้าจะเป็นเตะก็ได้นะคะ หรือว่ากดที่กุญแจ2ครั้งก็ได้เช่นกันนะ อันนี้เดี๋ยวหญิงกดเป็น ตัวที่กุญแจให้
กุญแจไปใกล้ๆแล้วก็เตะกุญแจวิ่ง
ก็คือได้ทั้ง2ระบบนะคะ จริงๆได้3ด้วยก็คือมีเปิดที่คอนโซลด้านหน้านะคะ หรือจะใช้เป็นระบบเตะแบบเมื่อสักครู่ที่หญิงทำให้ดูเนาะหรือจะกดที่รีโมทก็ได้เช่นกันนะคะ คุณลูกค้าเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้ง่ายๆเลยแบบ3ระบบกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้เนี่ยก็มีกล้องถอยหลังมาให้ครบคันหมดแล้วนะ เป็นรุ่นท็อปหลังคาซันรูฟมาครบคันหมดเลยนะคะ สีเดิมทุกชิ้นเลยคันนี้ ตัวรถสีเดิมทุกชิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตัวรถสีเดิมทุกชิ้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าประตูฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหลังอะไรเงี้ยก็คือไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนนะคะ ไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยน ไม่มีการเดินตะเข็บมาใหม่นะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ด้วย คันนี้รถใช้น้อยไปเพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วหญิงเป่าแอร์ก่อน รถใช้น้อยไปเพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวตัวรถติดสีเดิมๆหมดเลย เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ เดี๋ยวหญิงให้ซูมเลขไมล์ให้ดูนะคะ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 79082 นั่นเองนะคะ 79082 ก็มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะตามที่หญิงพาชมเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะ แล้วก็นี่เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวกล้องถอยหลังของเรากันบ้างนะคะ ก็มีมาให้ครบคันหมดเลย ระบบก็เป็นของรุ่นท็อปฟอร์ดนะคะ ระบบเขาก็มาให้ครบหมดแล้ว เกียร์อัตโนมัติ แล้วก็แอร์อัตโนมัติอะไรมาให้ครบคันหมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยก็มีในส่วนของหลังคาสลูปมาให้ จริงๆอ่ะเขาจะยาวไปถึงตรงด้านหลังเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้หญิงเปิดโชว์แค่ครึ่งหนึ่งเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดให้สุดให้ยาวดู นี่ถ้าสุดไปจนข้างหลังมันก็จะยาวไปสุดประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย เปิดให้ดูเบื้องต้นท่านไหนชอบแบบว่าขับรถแล้วรู้สึกโปร่งๆก็ใช้ฟอร์ดก็ดีนะ เพราะว่าหลังคาสลูปเขาจะค่อนข้างกว้างนะคะ ค่อนข้างกว้างเวลาเราไปเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยหรือว่าจะเปิดแค่ตัวของม่านอย่างเดียวก็ได้เช่นกันนะ ในส่วนของตัวสวิตช์ของ หลังคาสลูปเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงกลางช่องนี้เลยนั่นเองนะคะ ก็ใช้งานง่ายๆเลย ประมาณนี้ วันนี้คันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษกันด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนแล้วเราก็จะไปแจ้งราคาคันนี้กันคุณลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตลงรถก่อนนะคะ คันนี้ราคาสุดพิเศษเลย จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ ได้ยางใหม่ได้แม็กเป็นแม็กฟอร์ดโฉมใหม่ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้ ลืมอีกหนึ่งอย่างคันนี้เนี่ยมีการแถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะคะ จากศูนย์ฟอร์ดอีก 10,000 กิโลเมตรนั่นเองเนาะตัวรถติดสีเดิมๆทั้งคันนะคะ คันนี้วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเพียง 998,000 บาทเท่านั้นนะคะ 998,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าต้องการฟรีดาวน์นะคะ คันนี้เนี่ยหลังจากฟรีดาวน์แล้วจะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 16,000 กว่าๆนะคะ 16,000 กว่าๆเท่านั้น ท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถทักมาสอบถามได้เลย เพราะว่าตอนนี้เองนะคะ Ford Everest ในร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเนี่ย ก็ยังมีให้เลือกสรรอีกหลายคันมากๆเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็ถ้าหากท่านไหนต้องการซื้อสดนะคะ ซื้อสดกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยไม่มีบวก VAT เพิ่ม 7% เป็นราคาพิเศษที่ 998,000 บาทได้เลยนั่นเองเนาะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ ท่านไหนที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะ คันนี้หล่อมากๆนะ ใครสนใจรีบทักมาสอบถามกันเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย